ไปต่อที่ปัญหาน้ำท่วมครับน้ำหลากเข้ามาช่วงนี้ฝนตกหนักครับหลายพื้นที่เชียงใหม่กับพิษณุโลกตอนนี้เจอปัญหาหนักฮะเพราะว่าน้ำฝนเนี่ยมันตกมาหนักเหลือเกินจนเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน
ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นภาพที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่ที่อำเภอแม่วางครับ เมื่อวานนี้ทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดเชียงใหม่ต้องเข้าไปสำรวจพื้นที่ฮะเพราะว่าเจอผลกระทบครับจากน้ำป่าที่ไหลเข้ามาในพื้นที่ 15 หมู่บ้านในเขตอำเภอแม่วางครับมีที่ตำบลแม่วินตำบลทุ่งปิมีตำบลบ้านกาดแล้วก็ตำบลทุ่งรวงทองนะครับน้ำเนี่ยมันเข้ามาใต้ถุนบ้านของประชาชนประมาณ250 หลังคาเรือนครับมีสิ่งก่อสร้างเป็นอาคารได้รับความเสียหายไป2แห่งมีคอสะพานชำรุดอีก2แห่งครับความเสียหายเบื้องต้นประเมินเอาไว้ 500,000 บาทด้วยกันแล้วก็มีพื้นที่ทำกินของชาวบ้านครับไม่ว่าจะเป็นพืชไร่พืชสวนแล้วก็นาข้าวเสียหายไปเกือบ200 ไร่นะครับมีผู้เสียชีวิต1คนเป็นชาวเมียนมาครับชื่อว่านายตีอายุประมาณ40 ปีขณะที่นายอำเภอแม่วางครับบอกว่าวันนี้น้ำมันเริ่มที่จะลดระดับลงมาแล้วแล้วก็อยู่ระดับปกติเนื่องจากไม่มีฝนตกมาเพิ่ม
สถานที่ที่เข้าวัน ท่วมสะพาน
ชาวบ้านก็เลยมาช่วยกันครับระดมกำลัง
บ้านสกาครับตอนนี้ ทางชาวบ้านก็ได้มาช่วยกันนะครับ
กำจัดตัวของเศษกิ่งไม้ต่างๆที่มันพัดพามากับน้ำเมื่อวานนี้นะฮะเอาออกไปจาก
มาช่วยกัน ได้รายงานนี่นะครับจาก หมู่2 ตำบลทุ่งทองอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ตัวของทางน้ำเพราะไม่อย่างนั้นถ้าฝนตกมาเพิ่มเติมกว่านี้อีกแล้วมีเศษทรายเศษ
สะพานสกาครับตอนนี้น้ำ เข้ามานะครับ
กิ่งไม้มันขวางทางอยู่น้ำมันจะระบายลำบากแล้วน้ำอาจจะท่วมขังมากกว่าเดิมอีกครับ
ครับอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่พิษณุโลกนะครับเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกหนักเหมือนกันนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมขังหลายจุดโดยเฉพาะถนนพระองค์ดำนะครับถนนวิสุทธิกษัตริย์ถนนอู่ทองถนนพระองค์ขาวนะครับคือใช้เวลาในการระบายน้ำเนี่ยกว่า2ชั่วโมงเลยทีเดียวแม้ว่าที่ผ่านมาเองคุณผู้ชมครับชาวบ้านในพื้นที่คือเขาก็พยายามที่จะเตรียมตัวนะครับป้องกันปัญหาน้ำท่วมมีการก่ออิฐนะครับวางกระสอบทรายกั้นน้ำแต่น้ำเองก็ยังเข้าท่วมนะครับร้านค้าบ้านเรือนของประชาชนทำให้วันนี้นะครับร้านค้าหลายร้านนี่เขาก็ต้องปิดร้านกันนะครับเพื่อทำความสะอาดเก็บเศษขยะนะครับที่มาจากน้ำท่วมนะครับส่วนทางด้านผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาพิษณุโลกคุณธาดาสัทธานนะครับก็รายงานนะครับว่าฝนที่ตกเมื่อวานนี้วัดปริมาณน้ำฝนได้นะครับสูงถึง 86.7 มิลลิเมตรและวันนี้เองก็คาดการณ์กันต่อนะครับว่าพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกน่าจะยังคงมีฝนตกต่อเนื่องประมาณ 60% ของพื้นที่ส่วนภาพรวมนะครับรายงานพยากรณ์อากาศโดยกรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์นะครับอากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าโดยคาดการณ์นะครับยังมีฝนตกต่อเนื่องในช่วงนี้นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายจังหวัดตากนะครับลำพูนเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีรวมถึงที่ชัยภูมินครราชสีมาจังหวัดตราดนะครับระนองและก็พังงาก็ขอให้ประชาชนนะครับระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากรวมทั้งปริมาณฝนที่ตกสะสมด้วยนะครับส่วนในกรุงเทพและก็ปริมณฑลนะครับก็ยังคงมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับช่วงนี้เองก็ยังคงต้องระมัดระวังฝนตกหนักอยู่นะครับ
ครับ